เรียนก็กลับมาพบกับการเรียนการสอนออนไลน์นะครับโดยคุณครูกฤติน แนมพลกรังนะครับวันนี้เป็นสัปดาห์ที่ 4 ของการเรียนออนไลน์นะครับเด็กๆคงจะเบื่อคุณครูและแต่เด็กๆก็ต้องทนกับสถานการณ์โควิดของเรานะครับซึ่งเราไม่รู้ว่าจะมีการคลี่คลายไปมากน้อยเท่าไหร่นะครับเราก็ต้องอยู่กับมันและอยู่อย่างมีความสุขนะครับสำหรับเด็กๆที่ตั้งใจเรียนนะครับคุณครูก็ขอชื่นชมนักเรียนที่ตั้งใจเรียนนะครับสำหรับนักเรียนที่ไม่ค่อยเข้ามาดูคลิปการสอนของคุณครูเลยก็ให้โอกาสนะครับทำการบ้านเพิ่มเติมในช่วงท้ายนะครับหรือหลังจากเปิดเทอมมานักเรียนก็ต้องตามเก็บงานทุกอย่างนะครับช่วงนี้มีเวลาว่างก็ตามดูไลน์ดูอะไรตามงานในวิชาคณิตศาสตร์ทั้งหมดคุณครูบันทึกคะแนนทุกกิจกรรมนะครับสำหรับวันนี้นะครับเราจะเรียนเรื่องการเปลี่ยนเศษเกินเป็นจำนวนคละแล้วการทำจำนวนคละให้เป็นเศษเกินนะครับเรื่องแรกที่เราจะมาดูกันก็คือการเปลี่ยนเศษเกินให้เป็นจำนวนคละวิธีการทำก็คือให้นักเรียนตั้งหารยาวนักเรียนเคยเรียนหารยาวตั้งแต่ป .3 แล้วใช่ไหมครับ ตั้งหารยาวปุ๊บ2ให้ทำคำตอบคำตอบเราจะอยู่ในรูปของจำนวน จำนวนก็คือที่อยู่ด้านบนคำตอบข้างบนคือจำนวนเศษคือตัวที่เราเหลืออยู่ข้างล่างที่เราเคยเรียนตอนป .3 ใช่ไหมครับส่วนก็คือตัวหารยกตัวอย่างเช่นข้อนี้ เศษ25ส่วน3แสดงว่า25เป็นตัวเศษต้องอยู่ข้างในเครื่องหมายหาร ส่วนเป็นตัวส่วนเทียบเท่ากับตัวหารต้องอยู่ข้างนอกเป็นตัวหารแสดงว่าถ้า25ส่วน3เด็กหญิงเกตอะไรอยู่ข้างในคะลูก ตัวเลขอะไรอยู่ข้างใน
25ค่ะ
โอ้เก่งมาก25อยู่ข้างใน อะไรอยู่ข้างนอกคะเด็กหญิงเกต
3ค่ะ
อ๋อแสดงว่านี่เราต้องท่องสูตรคูณได้3ใช่ไหมคะ3ต้องเริ่มหารหลักแรกเป็นเลข2ถ้าตัวข้างในน้อยกว่าตัวข้างนอกหารไม่ได้ใช่ไหมคะเราจะใส่0ดึงเพื่อนมาช่วยกลายเป็นอะไรคะ25เก่งมากแล้วก็ท่องสูตรคูณ3คูณอะไรวะได้25หรือได้น้อยกว่า25หรือได้ใกล้เคียง25มากที่สุด3 1 3 3 2 6 3 3 9 3 4 12 3 5 15 3 6 18 3 7 21 3 8 24 3 9 27ใช้9ได้ไหมครับเด็กๆไม่ได้เพราะเกินเขาได้ไม่ใช้อะไรลูก
ไม่ได้ค่ะ 8
8 3 8ได้เท่าไหร่8คูณ3ได้24เราเรียนตอนป
24
.3 แล้วตอน2มาทำอะไรกันครับเด็กๆลบกันใช่ไหม
ลบกัน
เวลาลบเป็นตัวสุดท้าย5ลบ4มีอยู่5ลบไป4นิ้วเหลือกี่นิ้วลูก
1นิ้วค่ะ
1 นิ้วสุดยอดเก่งมาก ข้างหน้า2ลบ2เหลือ0เราไม่ตอบแสดงว่าเวลาเราตอบปุ๊บเราข้างบนมาตอบก่อนแสดงว่าข้อนี้ตอบเอามาตอบ เศษ25 ส่วน 3 เขียนใหม่เป็นจำนวนคละได้เลยลูกเอาตัวข้างบนมาตอบก่อนเอาจำนวนข้างบนมาตอบก่อน เป็นจำนวน8เศษคือตัวที่เหลือข้างล่างตรงนี้มาใส่ข้างบนเศษเลยลูกเศษ1ส่วนคือตัวที่หารคือเลขอะไรครับ3แสดงว่าเศษ25ส่วน3แปลงเป็นจำนวนคละได้คือจำนวน8เศษ1ส่วน3นะครับอ่ะลองดูอีกสักตัวอย่างสิเด็กๆลองดูอีกสักตัวอย่างหนึ่งอ่ะสมมติไปครูตั้งใหม่เศษ37ส่วน5แสดงว่าอะไรที่อยู่ข้างในครับเด็กๆโอ้เก่งมาก37ต้องอยู่ข้างใน ใช่ปะ ตัวส่วนคือเลขอะไรลูกเลข5ต้องอยู่ข้างนอกเป็นตัวหารแสดงว่าเด็กๆต้องเท่าคุณแม่เลยคะเด็กๆแม่5เก่งอีกแล้วลูกครูเก่งจริงๆเท่าคุณแม่5อะไรได้ไม่เกิน37 5 1 5 5 2 10 5 3 10 5 5 4 20 5 5 25 5 6 30 5 7 35 5 8 40ใช้8ได้ไหมครับเด็กๆไม่ได้มันเกินเพราะนั้นก็ได้5เลยลูก5 7เอา7ใส่ข้างบน5คูณ7ได้35 2บรรทัดลบกันเหลือ มีอยู่7นิ้วลบไป5นิ้วเหลือ2นิ้ว เวลาตอบเอาตัวบนมาตอบก่อนตอบไปเลยลูกจำนวน7เขียนตัวใหญ่ๆเศษคือตัวที่เหลือคืออะไรลูก เศษ 2ส่วนคือตัวที่เราหารเมื่อกี้คือเลขอะไรลูก5แสดงว่าตอบปุ๊บตอบมาตอบ
2
จำนวนเศษ37ส่วน5เท่ากับจำนวน7เศษ2ส่วน5กลับมาดูอีกเรื่องหนึ่งนะคะก็คือการเปลี่ยนจำนวนคละให้เป็นเศษเกินครับอันนี้ง่ายมากเด็กๆจำนวนคละจะแบ่งออกแยกเป็น3ส่วนนะครับมีจำนวนเต็มอยู่ข้างหน้าเศษอยู่ข้างบนส่วนอยู่ข้างล่างเวลาจะเปลี่ยนจำนวนคละให้เป็นเศษเกินก็แค่ง่ายๆเอาส่วนเอาตัวข้างล่างเนี่ยไปคูณกับตัวข้างหน้าก็คือจำนวนเต็มได้เท่าไหร่เอาไปบวกกับเศษส่วนเอาไว้เหมือนเดิมเด็กๆลองดูซิข้อนี้อ่านว่าอะไรจำนวน5เศษ2ส่วน7เพราะฉะนั้นเวลาทำก็คืออะไรลูกเอาส่วนคือตัวข้างล่างคือเลขอะไรคะ7ไปคูณกับตัวเลขข้างหน้าก็คือเอา7ไปคูณกับอะไรครับจำนวนข้างหน้าคือเลข
5
5ได้เท่าไหร่เอาไปบวกกับเศษข้างบนคือเลขอะไรครับ
2
2ส่วนคือตัวเลขเดิมคือเลขอะไรครับ
7
7เพราะนั้นเราก็มาคิดเลขละ7 5 35 บวกอีก2เป็น 37 ส่วนตัวเลขเดิมคือเลขอะไรลูก7ตอบได้แล้วครับตอบว่าอะไรลูกจำนวน5เศษ2ส่วน7เท่ากับอะไรลูกเศษ37ส่วน7นะครับอันนี้ง่ายง่ายๆก็คืออะไรเอาส่วนไปคูณจำนวนเต็มข้างหน้าได้เท่าไหร่บวกเศษ
7
ตัวข้างล่างเอาไว้เหมือนเดิมนะครับเด็กๆตั้งใจทำแบบฝึกหัดนะครับเพื่อเป็นการทบทวนบทเรียนเปรียบเหมือนมีดนะครับถ้าเราไม่ได้รับคมมันก็จะไม่คมนะครับสมองเราก็เช่นเดียวกันถ้าเราไม่ฝึกทำแบบฝึกทักษะเราก็จะไม่ฉลาดเพิ่มเติมนะครับ อาวุธทุกอย่างเราต้องรับให้คมอย่างปัญญาเราก็ต้องฝึกฝนแล้วมันก็จะเฉียบแหลม ไปนะครับเราก็จะฉลาดเพิ่มมากขึ้นเด็กๆตั้งใจทำแบบทดสอบนะครับทำแบบฝึกทักษะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับวันนี้ไปก่อนนะครับบ๊ายบาย
มาเล่นกันเถอะ มาเล่นกันเถอะ เด็กๆ วันนี้ไม่มีการบ้านนะจ๊ะ แล้วเตรียมตัวเล่นเกมบิงโกกันได้เลย Let's go to bingo เศษส่วนเลยนะจ๊ะเด็กๆ